ส่วน 1 บวก u กำลัง2คูณกับ u เนี่ย ก็เท่ากับ1ส่วน2หรือเปล่าครับ อินทิเกรตของ 1 ส่วน u ลบกับอินทิเกรตของ 1 ลบด้วย 1 ส่วน 1 บวก u กำลัง2 du นะครับ แล้วก็อินทิเกรตนะครับได้เป็น log u ถูกป่ะครับ ลบกับ log ของ 1 บวก u บวกด้วย 1 ส่วน 1 บวก u นะครับ ก็บวก c ครับ เราก็แทนค่า u กลับนะครับ เราให้ u เท่ากับ e กำลัง x ถูกครับ ก็ได้เป็น1ส่วน2 log e กำลัง x ก็คือได้ x นะครับ ลบด้วย log ของ 1 บวก e กำลัง x บวกด้วย 1 ส่วน 1 บวก e กำลัง x บวก c ครับ เราก็แทนคำตอบนะครับ งั้นอินทิเกรต x e กำลัง x ส่วนด้วย 1 บวก e กำลัง x กำลัง 3 dx เนี่ย ก็เท่ากับ ลบ x ส่วน 2คูณกับ 1 บวก e กำลัง x กำลัง2ถูกไหมครับ บวกกับ 1ส่วน 2 x ลบ log absolute 1บวก e กำลัง x บวกด้วย 1 ส่วน 1 บวก e กำลัง x บวก c นะครับ มานะครับ ให้เท่ากับ1ส่วน2 x ลบ log absolute 1บวก e กำลัง x บวกด้วย1ส่วน 1 บวก e กำลัง x ลบ x ส่วนด้วย 1 บวก e กำลัง x กำลัง2นะครับ บวก c นะครับ ก็จะ ตรงเฉลยพอดีนะครับ อินทิเกรต log x ส่วนด้วย x บวก1กำลัง2 dx นะครับ นี่ก็ให้ u เท่ากับ log x นะครับ du เท่ากับ1ส่วน x dx dv เท่ากับ1ส่วน x บวก1กำลัง2ถูกครับ ได้ v เท่ากับลบ1ส่วน x บวก1นะครับ ครับ งั้นอินทิเกรต log x dx ส่วนด้วย x บวก1กำลัง2เนี่ย ก็เท่ากับ uv นะครับ ลบอินทิเกรตเจอลบเป็นบวกครับ v du เท่ากับบวกด้วยอินทิเกรต1ส่วน x ลบ1ส่วน x บวก1นะครับ dx นะครับ ก็บวกด้วย log x ถูกป่ะครับ ลบ log ของ x บวก1นะครับ บวก c นั้นจึงเท่ากับลบ log x ส่วน x บวก1บวกกับ log ของ absolute x ส่วน x ลบ1นะครับ x บวก1นะครับ บวก c ครับ log ลบกันก็เอามาหารกันนะครับ ก็จะตรงเฉลยพอดีนะครับ อินทิเกรต arc cos x ส่วน x กำลัง3 dx นะครับ เราก็ต้องให้ u เนี่ยเท่ากับ arc cos x ถูกปะ du จะเท่ากับลบ1ส่วน1บวก x กำลัง2 dx นะครับ dv เท่ากับ1ส่วน x กำลัง3 dx ถูกปะครับ v เท่ากับลบ1ส่วน2 x กำลัง2ถูกปะครับ ดังนั้นอินทิเกรต arc cos x dx ส่วนด้วย x กำลัง3เนี่ยก็เท่ากับ uv นะครับ ลบ arc cos x ส่วน2 x กำลัง2มันได้เป็น square root 1ลบ x กำลัง2ถูกไหมครับ uv ลบลบลบเป็นบวกนะครับ อินทิเกรต v 1ส่วน2 x กำลัง2 du นะครับ ก็คือ dx ส่วนด้วย1 1ลบ x กำลัง2นะครับ ครับแล้วก็มาพิจารณาอินทิเกรตตรงนี้นะครับ อินทิเกรต dx ส่วนด้วย 2x กำลัง2 square root 1ลบ x กำลัง2นะครับ วิธีอินทิเกรตนี้ต้องทำไงครับ แล้วก็จาก1ลบ sin กำลัง2นะครับ เท่ากับ cos กำลัง2นะครับ แล้วก็ให้ x เท่ากับ sin เซตา dx เท่ากับ cos เซตา d เซตานะครับ จะได้เป็นอินทิเกรต cos เซตา d เซตานะครับ x ก็คือ sin กำลัง2 x คือ sin หรือครับ ให้เป็น cos เซตาหรือครับ1ลบ sin กำลัง2ก็คือ cos กำลัง2นะครับ square root ก็คือได้1นะครับ นี่ก็ตัดกันนะครับ เท่ากับ1ส่วน2อินทิเกรต1ส่วน sin กำลัง2เซตา d เซตานะครับ1ส่วน2อินทิเกรตของ cosec กำลัง2เซตา d เซตานะครับ อินทิเกรต cosec เนี่ยได้เป็นลบ cot ถูกป่ะครับนี่ cot ถูกครับ บวก c ก็แทนกลับนะครับ เราให้ x เนี่ยเท่ากับ sin เซตา cot ก็คือ ชิดฉากถูกป่ะครับ ชิดข้ามนะครับ ครับแล้วก็แทนค่ากลับนะครับ ดังนั้น integrate arc cos x ส่วน x กำลัง3 dx เนี่ยก็เท่ากับ ลบ arc cos x ส่วน 2x กำลัง2ลบกับตัวนี้ถูกป่ะครับ ก็คือ กลายเป็นบวกนะครับ square root 1ลบ x กำลัง2ส่วน 2x บวก c นะครับ มานะครับ ไปข้อ 14 นะครับ integrate sin 2x ส่วนด้วย cos กำลัง 4x บวก sin กำลัง 4x dx นะครับ cos กำลัง 2x เท่ากับ 1 บวก cos 2x ส่วน 2 ถูกป่ะครับ sin กำลัง 2x เนี่ยก็เท่ากับ 1 ลบ cos 2x ส่วน 2 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ก็ได้เป็น integrate sin 2x ส่วนด้วย 1 บวก cos 2x ส่วน 2 ทั้งหมดกำลัง 2 ถูกป่ะครับ บวกกับ 1 ลบ cos 2x ส่วน 2 ทั้งหมดกำลัง 2 ถูกป่ะครับ dx นะครับ แค่เท่ากับ integrate sin 2x dx ส่วนด้วย ดึงออกมาก่อนนะครับ ก็เป็น 4 ถูกป่ะครับ หน้ากำลัง2บวก 2 หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2บวกกับตัวนี้ครับ ก็คือหน้ากำลัง2บวก ลบ 2 หน้าหลังนะครับ บวกหลังกำลัง2ก็เท่ากับ 4 integrate sin 2x dx ข้างล่างก็เหลือเป็น 2 บวกกับ cos กำลัง2 2x 2 cos กำลัง2 2x นะครับก็เท่ากับ2 integrate sin 2x ส่วนด้วย 1 บวก cos กำลัง2 2x นะครับ dx นะครับ ก็เป็น 2 integrate ของ d cos 2x ถูกป่ะครับ diff cos ได้ลบ sin นะครับ แล้ว ลบ sin 2x คูณ 2 นะครับ เอาใหม่นะครับ นี้ก็เปลี่ยนตัวแปรครับเพื่อความชัวร์ครับ ให้ u เท่ากับ sin 2x du เท่ากับ cos 2x คูณกับ 2 dx นะครับ งั้น dx เนี่ยเท่ากับ เฮ้ย ผิดนะครับ ให้ u เท่ากับ cos 2x นะครับ Du ก็เท่ากับ ลบ sin 2x คูณกับ2นะครับ dx du ส่วนลบ2ก็เท่ากับ sin 2x dx นะครับงั้นอินทิเกรตตัวเนี้ย ก็กลายเป็นอินทิเกรต2 du ส่วนลบ2แล้วครับ sin 2x dx ก็คือ du ส่วนลบ2นะครับ1บวก cos 2x คือ u ถูกป่ะครับก็กลายเป็น1บวก u กำลัง2นะครับ ก็ได้เป็นลบ1 arc tan 1บวก u กำลัง2ถูกป่ะครับ คือลบ arc tan 1บวก cos กำลัง2 2x บวก c ถูกป่ะครับ ครับ อินทิเกรต1ส่วน1บวก u กำลัง2ก็คือ arc tan u ถูกป่ะครับ arc tan u ถูกป่ะครับ ก็เป็น arc tan ของ cos 2x นะครับ เมานะครับ อินทิเกรต x กำลัง2 log x บวกด้วย square root 1บวก x กำลัง2 dx นะครับ เราก็ให้ u นะครับเท่ากับ ทำ by part นะครับ x บวกด้วย1บวก x กำลัง2 du จึงเท่ากับ1ส่วน x บวกด้วย square root 1บวก x กำลัง2แล้วก็ดิฟไส้นะครับได้เป็น1บวกกับ1ส่วน2 square root 1บวก x กำลัง2 diff x กำลัง2ก็ได้เป็น 2x นะครับ dx ครับ ให้ dv เท่ากับ x กำลัง2นะครับ v เท่ากับ x กำลัง3ส่วน3นะครับ มันก็จัดรูปกันนี้ก่อนนะครับ เท่ากับ ข้างบนนะครับคือ2บวก2 square root 1บวก x กำลัง2บวกกับ 2x นะครับ ส่วนด้วย2 square root 1บวก x กำลัง2คูณกับ x บวกด้วย square root 1บวก x กำลัง2นะครับ ครับ dx นี้ก็ดึง2มาแล้วตัดกันได้ถูกไหมครับก็เหลือ2ก็ตัดกันนะครับ ก็เลยเท่ากับ1ส่วน square root 1บวก x กำลัง2 dx นะครับ ดังนั้น integrate x กำลัง2 log x บวกด้วย square root 1บวก x กำลัง2 dx เนี่ย เห็นไหมจะดูว่ายากถูกครับก็ต้องให้ลองทำดูก่อนนะครับ มันก็ตัดกันเหลือนิดเดียวนะครับก็เท่ากับ uv ถูกครับ ลบ integrate v du นะครับ ครับก็เหลือตัวนี้ integrate x กำลัง3ส่วน3 1ส่วน3ออกมานะครับ x กำลัง3ส่วนด้วย square root 1บวก x กำลัง2 dx นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวแปรนะครับ ให้ u เท่ากับ1บวก x กำลัง2 du ก็เท่ากับ 2x dx ถูกป่ะครับ x กำลัง3ก็คือ x กำลัง2คูณกับ x นะครับ ดังนั้น du ส่วน2เนี่ยก็เท่ากับ x dx ครับงั้นจะเท่ากับ1ส่วน3 integrate ของ x กำลัง2ก็คือ u ลบ1ถูกป่ะครับ u ลบ1 x dx ก็คือ du ส่วน2นะครับ ส่วนด้วย square root u ถูกป่ะครับ ก็เท่ากับ1ส่วน6 integrate 1ส่วน integrate root u ถูกครับ ลบ u กำลัง1ส่วน2นะครับ ลบ u กำลังลบ1ส่วน2นะครับ du integrate นะครับ ก็ได้เป็น1ส่วน6 u กำลัง3ส่วน2นะครับ ลบกับ u กำลัง1ส่วน2ครับ2นะครับ บวก c ถูกป่ะครับ เราก็แทน u กลับนะครับ ได้เท่ากับ2ส่วน9คูณ1ส่วน6เข้าไปนะครับ u ก็คือ1บวก x กำลัง2ยกกำลัง3ส่วน2ลบด้วย1ส่วน3 1บวก x กำลัง2ยกกำลัง1ส่วน2นะครับ บวก c โอ้ครับ ดังนั้น integrate x กำลัง2 log x บวกด้วย square root 1บวก x กำลัง2 dx เนี่ยก็เท่ากับ x กำลัง3ส่วน3 square root 1บวก x กำลัง2ลบกับ ตรงนี้ถูกป่ะครับ ก็เลยได้เป็น2ส่วน9 1บวก x กำลัง2ยกกำลัง3ส่วน2บวกกับ1ส่วน3 1บวก x กำลัง2บวก c นะครับ นะครับ ได้ ตัดออกมาก็คือเหลือแค่1ส่วน9ถูกป่ะครับ แล้วก็ ตัวแรกนี้คือ uv นะครับ ก็เป็น x กำลัง3ส่วน3 u ก็คือ log x บวกด้วย square root 1บวก x กำลัง2นะครับ เมานะครับ นี่เป็น du นะครับที่เขียนไป ก็คือ x กำลัง3คูณกับส่วน3ครับ log x บวกกับ square root 1บวก x กำลัง2นะครับ ก็จะตรงเฉลยพอดีนะครับ นี่เป็นลบ1ส่วน9ครับ ไว้ข้อ16นะครับ 1.16 นะครับ อินทิเกรต e กำลัง x คูณกับ1บวก sin x ส่วนด้วย1บวก cos x นะครับ dx ครับเราก็ให้เราเปลี่ยน1บวก cos x นะครับ1บวก cos x เนี่ย ก็เท่ากับ2 cos กำลัง2ของ x ส่วน2หรือเปล่าครับ ก็เป็นอินทิเกรต e กำลัง x 1บวก sin x ส่วนด้วย2 cos กำลัง2 x ส่วน2นะครับ dx ครับแล้วก็จ่าย e กำลัง x เข้าไปนะครับกลายเป็นอินทิเกรต e กำลัง x ส่วน2 sec กำลัง2 x ส่วน2นะครับ บวกด้วย sin x ส่วน2 cos กำลัง2 x ส่วน2นะครับ dx นะครับ เราก็เปลี่ยน ก็จ่ายอินทิเกรตเข้าไปเลยนะครับ เป็น2เล็บอย่างนี้ถูกไหมครับ ตัวหน้าเนี่ย เราก็ให้ ทำ by part ถูกไหมครับ ให้ u เท่ากับ e กำลัง x du เท่ากับ e กำลัง x dv เท่ากับ sec กำลัง2 x ส่วน2 dx v จะได้เท่ากับ tan x ส่วน2ถูกไหมครับ ได้เป็น อินทิเกรต e กำลัง x ส่วน2 sec กำลัง2 x ส่วน2 dx ก็เท่ากับ uv e กำลัง x tan x ส่วน2ลบอินทิเกรต v du นะครับก็คือ e กำลัง x dx ถูกไหมครับ ทีนี้ตัวนี้เราก็มาดูนะครับว่า sin x เนี่ยคือ sin 2เท่าของ x ส่วน2ถูกป่ะครับ ก็คือ2 sin x ส่วน2 cos x ส่วน2นะครับ ก็หารกับข้างล่างนะครับก็ตัดกันนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น tan x ส่วน2ถูกป่ะครับ คือบวกด้วยอินทิเกรต e กำลัง x tan x ส่วน2 dx นะครับ ตอนนี้คือพจน์เดียวกันถูกไหมครับก็ตัดกัน นั้นเท่ากับ e กำลัง x tan x ส่วน2บวก c นะครับ ข้อ17อินทิเกรต e กำลัง arc tan x ส่วนด้วย1บวก x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2นะครับ dx ก็เปลี่ยนตัวแปรก่อนนะครับ ให้ u เนี่ยเท่ากับ arc tan x ให้ a แล้วกัน นะครับ d a เท่ากับ1ส่วน1บวก x กำลัง2 Dx นะครับ มันก็ได้กลายเป็น integrate e กำลัง a ถูกป่ะครับ dx ส่วนด้วย1บวก x กำลัง2ก็คือ dA นะครับ ก็จะเหลือ1บวก x กำลัง2ถูกป่ะครับ ก็เลยตัวนี้ ถูกครับ arc a เท่า arc tan x ถูกป่ะครับแสดงว่าเราได้ว่า x เท่ากับ tan a ครับมันก็กลายเป็น integrate e กำลัง a dA ส่วนด้วย1บวก tan กำลัง2 a นะครับ1บวก tan กำลัง2ก็คือ sec กำลัง2ถูกป่ะครับ ก็กลายเป็น integrate e กำลัง a คูณกับ cos กำลัง2 a dA ถูกป่ะครับ1บวก tan กำลัง2คือ sec กำลัง2กลายเป็น cos กำลัง2นะครับ integrate ตัวนี้ถูกป่ะครับ